เออดีแล้วมันงานในเมื่อวานเนี่ย
ตายตุ้มตายเย็นทั้งวัน
นั้น
แม่น้ำมายี่สิบปีแล้ว
มาไปเลยเรียกเขา
มี
อยู่หมองก็เลยเรียก
มีมือใดแล้วบ่ลงน้ำอ่ะ
ดี ดี อาบแนวเชือกป่าแล้วนี่แม่ไหนเกี่ยว
บ้านอยู่ข้างทางนี่บ่ต้องใส่นาฬิกาปลุกยากเนาะ
น้ำยืนเมื่อรอยางมันพอใจนะ
ปลาแห้งแม่มันแห้ง
โอ้ยอย่าลำลองผม
เอาไปเอาไปตองเส้นท่านเส้นนึงมันมันหัวแล้วเหยียบตายท่านวะน่ะเลยเอามาเพี้ยวไปเดี๋ยวท่าน
งึดหลาย
เป็นตานั่นเท่าไหร่เป็นตาแข็งแรงเท่าไหร่วะกล้ามยึดแต่
ว่าถ้าเขาก็ดีนะกูบา
ฮะ
ได้ล้นมือก็ดีแต่ว่า
อ่า
เอาเลย
เออ
เขาปลา
ตัวหน้าแขกอยู่หรอก
บ่มียาเก่งว่ะ ว่าเขากูบาคือโคตรเลยเนาะ
ป่วยแล้วดินะ
มีตอนมา
ไม่รู้มัน
นะ
ป่วยแล้ว
หรือว่ามันดีเนาะ
ป่วยเขาบอกว่ารู้ว่า
มีหมกเป้งบ่
เขาเหนียว
ว่ามีหมกเป้งบ่
โอ้ยบุ้ยผมเก่งสาร
ตามได้หุ่น
เขาเดียวเออ
โอ้ยพอดีมากเลย
กดจังน้อย
ข้าวข้าวแท้ล่ะ
อืม
เราขี่รถไปจะเข้าไป บ่ยาดอกต้นเลยเนี่ย
ใช่เกือบโป้แล้วแต่ยัง
ธรรมดา
ไม่บ่มีก็ไปตัดเอานี่ก็ได้
ยาก เยอะไปเยอะๆเยอะๆไงงามนี่กล้วยน้อยเนาะ มันคือบ่เป็นตรงเลยกูบาเจ้าคือเฮ็ดจังซั่นเลย จับหิมมันได้ไหม
ที่ที่
มันเป็นตรง
เดี๋ยวให้เป็นต้มก็ได้หรอกมาล่างก่อน
ลูกหลายแท้กูวัดได้ไหม
คนผู้ใหญ่เลย เออ
ไงบ่ถือทหารเด้ไงบ่ถือทหารดอก
เดี๋ยวล่างก่อน
ดีสองคนเด้อนั่นน่ะ
แมนแมนแมนดูกันละ
แต่พระ
หอมมีแล้วข้าวมีแล้ว
ล่างแล้วค่อยตัวเราดีกว่า